หึ หึ
เออ
หึ
ลาลาลา
หึ
ลาลาอาบน้ำในคลอง ฮะ
หึ
เออ หน่อยแน่ชาล่า
หึ
อืม เออ อ่า <laughs>
มันเป็นความผิดของนายนั่นแหละ
ให้แอดเลี้ยวเสื้อนายดูงี่เง่าชิบหายเลยอะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เสื้อนี้แม่ฉันเย็บเองเลยนะ มันเจ๋งมาก และมันก็น่ารักด้วย ฉันคิดอย่างนั้นนะ
เอาล่ะ ที่นี่ขอโทษซะ
เออ ชาร่าดูนี่สิ นี่คือตัวฉันในอนาคตละ ฉันจะเป็นฮีโร่แล้วไปจัดการพวกคนอันธพาล แล้วก็ใช้พลังเวทมนต์ด้วย
โอ้ นายจะตีพวกเขาเหรอ มันดูโหดร้ายจังนะ เออ ทำไมนายไม่ลองนั่งลงแล้วคุยกับพวกเขาดูล่ะ
มนุษย์เราต้องคุยกัน เอาวิญญาณมาให้ข้าได้ไหม
ไม่
ได้โปรด
ไม่
ฉันขอร้องละ
ไม่
ขอร้องนะงับ
อืม ไม่
ชาร่า ทำไมเธอถึงต้องโกหกฉัน
<laughs> โอ้ my god ฟิก ดูเขาสิ
ชาร่า เธออยากได้อะไรเป็นของขวัญเหรอ
มีดน่ะ
มีดเหรอ ทำไมอ่ะ
เพื่อเอาไปปกป้องนายไง
นี่แต่ฉันก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะ ฉะนั้น มันเป็นฉันนี่แหละที่จะปกป้องเธอเอง
แต่นายเป็นเด็กขี้แงนี่นะ
ไม่ใช่สักหน่อย อืม ยอด โอ้ชิบหายละเกิดอะไรขึ้นวะ ว้าว
อืม
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ว้าว โอ้ ฮะ เออ พอหาครบ7ลูกคุณจะชุบชีวิตคาร่าลินเพื่อนของคุณได้ครับ
เป็นไงยังหนาวอยู่ไหม ไม่เลยล่ะ ไม่หนาวอ่ะ
นั่นหมายความว่าเราจะได้ใส่ผ้าพันคอด้วยกันเหรอ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีผ้าพันคอนะสิ ทำไงถึงจะได้อุ่นด้วยกันนะ กอดเหรอ ใช่แล้ว กอดที่อบอุ่น
นายทำอะไรของนายน่ะ แค่เอาสโค้ดมาให้ฉันก็พอแล้ว
อืม
เอาล่ะ เมื่อกี้นายอยากจะกอดฉันเหรอ
ไม่ มันก็เป็นแค่การอบอุ่นร่างกายน่ะ ใช่ เวลาเธอหนาวเธอก็ต้องอบอุ่นร่างกายไง จากนั้นมันก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นเองนั่นแหละ มันมีประโยชน์มากเลย <laughs>
อือฮึ
อืม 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 มันก็ใช่นั่นแหละ ฉันอยากให้เธออบอุ่นนะ ชาร่า
ไม่ต้องพูดนะ และห้ามดมนะ ไม่งั้นฉันจะตัดจมูกนายซะ
โอเค ฉันไม่ดมหรอก กลิ่นหอมจัง
เดี๋ยว อะไร หยุดนะอ้า
สอนยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าเตรียมตัวไว้ให้ดี ข้าคือพระเจ้าแห่ง ความตาย เป็นนางฟ้าผู้ซึ่งนำอิสระมาให้แก่เหล่ามอนสเตอร์ว้า เออแม่ ชาร่าทำหน้าน่ากลัวอีกแล้วอะ
โอ้พระสงฆ์
บางทีความจริงอาจจะเป็น ชาร่าไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดจริงๆก็ได้นะ
ใช่ พูดอีกทีสิอีก
<laughs> ชาร่า ชาร่า
บู
เออ ชาร่า เธอนี่ยังกัดเล็บตัวเองไม่เปลี่ยนเลยนะ
บางอย่างก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะ
<laughs> ฉันคิดว่าไม่นะ ฉันชอบมือเธอจังเลย ฉันต้องคิดถึงพวกเขา มากแน่ๆ
เลี้ยงดู นอน สบายใจเฉิบ สบายใจเฉิบ อืม บัก